อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คาบนี้กลับมาพบกับคุณครูลีนาอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอาหรับของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะอ่าร็อบบิชรอลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานี ยัฟกะฮูกอลีสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของครอบครัวนะคะอ่าครอบครัวภาษาอาหรับในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูเสนอไปคำว่าอุสรอนะคะคำว่าอาอีละนะคะ ก็คือครอบครัวเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าครอบครัวของฉัน เราจะต้องออกเสียงว่าอาอีลาตีอาอีลาตีนักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะอาอีลาตีอ่าเก่งมากค่ะถ้าเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรา เราจะเรียกว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะอ่าคนแรกก็คือคุณปู่หรือคุณตาของเรานะคะอ่าคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปว่าคุณปู่หรือคุณตาอ่านออกเสียงว่าจัดดุนจัดดุนอ่าถ้าเราจะบอกว่าคุณปู่หรือคุณตาของฉัน เราจะต้องออกเสียงว่าจัดดีจัดดีอ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะจัดดีจัดดีอ่าต่อมานะคะก็คือคุณย่าหรือคุณยายนั่นเองนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนว่าคุณย่าหรือคุณยาย ภาษาอาหรับจะเรียกว่าจัดดะตุนจัดดะตุนอ่าถ้าเราต้องการจะบอกว่าคุณย่าหรือคุณยายของฉัน เราจะต้องบอกว่าจัดดะตีจัดดะตีอ่าต่อมานะคะ ก็คือคุณพ่อของเรานั่นเอง คุณพ่อนะคะ ภาษาอาหรับจะเรียกว่าอาบุนอาบุนแต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่าพ่อของฉันเราจะต้องออกเสียงว่าอาบีอาบีอ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะอาบีอาบีต่อมานะคะก็คือคุณแม่นะคะอ่าคุณแม่ในภาษาอาหรับนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าออกเสียงว่าอะไรอ่าเก่งมากค่ะก็คืออุ้มมุนอุ้มมุนแต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่าแม่ของฉันเราจะต้องออกเสียงว่าอุ้มมีอุ้มมีอ่าต่อมานะคะก็คือคุณลุงหรือคุณอาผู้ชายนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ คุณลุงหรือคุณอาผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่าอัมมุนอัมมุนถ้าเราจะเรียกลุงหรืออาผู้ชายของเรานะคะ เราจะต้องออกเสียงว่าอัมมีอัมมี อ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะ อัมมี อัมมี เก่งมากค่ะ อ่าต่อมานะคะก็คือ ป้าหรืออาผู้หญิงของฉัน นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคาบที่แล้วป้าหรืออาผู้หญิงนะคะ เราเรียกว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะก็คืออัมมาตุน อัมมาตุน ถ้าเราต้องการจะบอกว่าป้าหรืออาผู้หญิงของเรานะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงว่า อัมมาตี อัมมาตี อ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ อัมมาตี อัมมาตี อ่าต่อมานะคะก็คือน้าชายน้าชายภาษาอาหรับเราจะเรียกว่า ข้อลุน ข้อลุนอ่าถ้าเราต้องการจะบอกว่าน้าชายของฉันเราจะต้องออกเสียงว่าคอลี คอลี อ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะคอลี คอลี อ่าต่อมานะคะน้าสาวนะคะน้าสาวภาษาอาหรับเรียกว่า คอละตุน คอละตุน แต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่าน้าสาวของฉันเราจะต้องออกเสียงว่าคอละตี คอละตี อ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะ คอละตี คอละตี อ่าเก่งมากค่ะ ต่อมานะคะน้องชายหรือพี่ชายของฉันนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าภาษาอาหรับอ่านออกเสียงว่ายังไงคะ อ่าเก่งมากค่ะก็คืออาคุณ อาคุณ อ่าแต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่าน้องชายหรือพี่ชายของฉันเราก็จะต้องออกเสียงว่าอาคี อาคี อ่านักเรียนเราออกเสียงตามคุณครูนะคะอาคี อาคี อ่าต่อมานะคะสุดท้ายก็คือพี่สาวหรือน้องสาวเรียกว่าอะไรคะ อ่าก็คืออุคตุนนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าพี่สาวหรือน้องสาวของฉันเราก็จะต้องอ่านออกเสียงว่าอุคตี อุคตี อ่านักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิคะอุคตี อุคตี อ่าเก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้ทำในวันนี้กันบ้างนะคะ คุณครูให้นักเรียนวาดภาพตัวเองและสมาชิกในครอบครัวลงในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญระบายสีมาให้สวยงามด้วยนะคะ อ่านักเรียนมีสมาชิกในครอบครัวกี่คนนักเรียนก็วาดลงไปให้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัด ฝึกอ่านและท่องจำคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้กันด้วยนะคะ ก่อนที่จะลาไปวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็รอดพ้นปลอดภัยจากโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์